โอ้ย จังข้า พอบามี อ้างอ้อย โอ้ยละอาน ที่ตนเจดีอีนางนั้นหูน้องสิไปสนเพิ่นผู้ใด อาศัยเอ้ยเท่านั้นเป็นผู้ใหญ่ผู้โต มีธรรมโมธรรมะดอกอยู่ใจบ่เคยเห็นก็ได้เป็นน้อยังแค่คำแต่มาคำแต่ให้สาวเจ้าของ
ห่อข้าวต้มครับ
ลูกก็ดีใส่ได้จบแค่ผู้ของ
ห่อขนมหมก งานแรกของโลก ทดลองมึงกับพี่น้องงานบุญ
เงินก็มีมากล้นบุญมาซอยคือพลา
ดอกงานบุญ
ยามไปจนบ่มีมากะเพิ่งพายังเล่าได้ เป็นโพไส้ของมุน้องซุ่มเป็นนายได้สิ่งทานอยากทำบุญทำทานอยากทำบุญแจกเข้าไปหาเจ้าของแม่ตาย แต่ว่าน้องและอายบ่มีผู้ปกกันอีก